ใครเสร็จแล้ว ก็เดินทางต่อได้เลยนะพี่พันธ์
ครับได้ครับ ผมบอกว่าอะไรผมใครเนี่ย มันจะมีของผอ.จะมีทั้งหมดสี่เลขเลยเรียงนี้ เรียง
คือเป็นเอกสารที่เดียวกันใช่ไหมครับ
มันมีของผอ.เนี่ยจะชุดใหญ่มีสี่ซอง
แต่เป็นเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
เรียงสี่นะ
เรียง
โอเคครับ
อันนี้ของที่
ครับ
ไม่ใช่เลขา
ได้ให้ดู
อันนี้เรียนเรา
เดี๋ยวจะเรียง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวจะ
เขียน
จะ
เอสีมาเขียนมา
มั่ว
สี่ที่เรื่อง
เทียบ
สี่กันนะ
เดี๋ยวไม่ก็ได้ครับ
0 1 2
ชื่อในส่งเขายัง นี่มันกำลังเขียนส่งเลยส่งเลยมีเบอร์โทรด้วย
เราจะ
เดี๋ยว ไอ้บอกทีมงานต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ที่จะถ่ายเอกสาร
นี่ไงอยู่ข้างหลัง
เรา
นี่หลังนี้พอดิ
ไม่ถ่าย
ไม่เขาเขียนไม่ เราเอามีสองเขียน1 2 3
นะครับ
เขาว่าเขียนอยู่แล้ว ที่มีเอกสารนำส่งที่ผม
ครับได้
ตัวแทนรับ
ได้ครับเดี๋ยวผมครับ เอ๊ะมีตอนแรกตอนมาถึงเขาเอาเอกสารไปออกเลขนะ
ออกแล้วครับให้น้องไปออกแล้ว พี่ถ่ายไว้ให้ผมนะ4-5 ชุดที่ผมติดต่อพี่เมื่อวานนี้
อ๋อ
ไม่ได้ไหมแล้ว
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยว อันนี้
อ่ะ
เลขานี่แม่ครับนี่เราโอเค
แม่ของเลขา
ครับนี่ของเลขา อันนี้ยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพิ่มอีกเพราะว่าวันนี้เตรียมมาไม่ทันก็เลยอันนี้ของเลขาจะมีเท่านี้ก่อน อันนี้คือของผอ.สปต.ครับจะฝากส่งไป ครับแล้วก็ ทางทีมงานของแม่ทัพภาคสี่เขาก็บอกว่าก็ฝากที่นี่ได้เลยที่สองครับ
เอาตามลายมือพี่นะ
ครับใช่ใช่
เอาตามลายมือพี่
ตามนี้เลยตาม อันนี้จะแม่ทัพภาคสี่ครับก็เลยสายอีสานครับ ครับคนโทขึ้นโทเหรอ
คนโทไหมครับ
โอเค
เดี๋ยวให้
โอเค
เจ้าหน้าที่
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ผมอันนี้ให้ ผู้อำนวยการบริหาร
คือบันทึก
ก็คือสบต
ชื่อ
สบต
นั่งรถ อันนี้คือชุดของเลขาใช่ไหม
ไม่ชุดนั้นของผู้อำนวยการทั้งหมดเลยเลขตามเลขทั้งหมด4ชุดเลย ของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง
ของกรมนนะ
ใช่อันนี้มีเลขเขียนเลข1เลข1เลข2เลข
คือ
เดี๋ยว
ไม่ต้องไปหา
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่มา
อย่างนี้
คือศูนย์ที่
ให้เลขาให้อะไรบ้างเลขาจะเล 01
เนี่ยครับอันนี้ชุดใหญ่ก่อนนะฮะให้ทางผอ.กรมน1 2 3 4 อันนี้ชุดเต็มนะ
อยู่ไม่ครบ
เพราะว่า
มันโดนตรงนี้
04
วันนี้ชุดเต็มของผอ.ส่วนที่เหลือเนี่ย ของชุดอื่นที่ไม่เต็มเนี่ยเดี๋ยวจะมาเพิ่มอีก
อยู่มันชกก็เผลอ
แต่เนี่ย ที่จริง
หยอกเล่น
ใช่ครับผอใช่ใช่แล้วก็อันนี้รอง
เที่ยว
ของรอง
ที่เขาจะได้ไป
รองผอ
โอเคตอนนี้สองก็เสร็จแล้ว
หน่วยรับหน่วยรับ
อันนี้สามครับใช่ครับ อันนี้ไม่ครับ
แล้วน้องเป็นไงครับ
แค่นี้ครับ แล้วอันนี้ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ยากหรอก
ผอสปสไป
ใช่ใช่อันนี้มันคือไอ้ตรง
อ๋อแต่เป็นให้ได้
ได้ครับได้
ได้ครบไหม
มา เดี๋ยวผมเซ็นรับให้ครับ
ครับได้ เฮ้ย ไอ้ที่ผมให้ไปเขา
นี่มาเรื่อง
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไอ้ตัวนั้นนะผมว่าได้แล้วพี่ ไอ้ตัวเนี้ยผมได้มา5 ชุดแล้ว
ครับ
ผม ลงมาเรียกรับของผมแล้วแต่อันเนี้ย ผมเซ็นรับแล้ว
อ๋อ
ตาย
เซ็นได้เซ็นรับว่าได้รับเอกสารหมดแล้ว
อยู่ที่04
ผมว่าได้เซ็นรับเอกสาร ครบชุดแล้ว
เราประสานเรา
ได้รับเอกสารตามที่ได้ ส่งให้ในวันนี้แล้ว
ใช่ป่ะถ้าอย่างของ02เนี่ยมองดู02 02 มันต้องลองไทยเพราะเรามีอำนาจที่จะพาไป
แล้วเอกสารที่ยังขาดอยู่ของเบอร์ ของท่านอื่นนะเดี๋ยวผมเอามาให้อีกทีนึงนะครับ
ที่ว่ามันมีคลิปมี
อ๋อแฟลชไดรฟ์นี่ผมจะมีไว้อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะฮะอย่างเช่นนี้ฮะแต่ถ้าจะเอาต่างหากก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมหา
มีไว้ในนั้น
ที่จะไป
เนี่ยฮะผมจะอันนี้ไว้แม็กไว้อยู่
ดูแลกันนะดูแลกลุ่ม ดูแลกันดี
ลองนั่งก่อน
เนี่ยแม็กไว้ทุกอันเลย
ดูแลกลุ่มดี
นะฮะมีแม็กไว้ถุงแม็กไว้
เดี๋ยวรอได้
เอกสารนะ
โอเค
อันนี้จัดไว้ให้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับแล้วก็แฟลชไดรฟ์ผมก็แม็กไว้กับเอกสารหมดแล้ว
มีชุดทั้งหมดกี่ชุด
ก็ชุดเต็ม
อันนี้เรียนแม่ทัพภาคสี่
ครับใช่พอดีทางทีมงานเขาบอกว่าให้ฝากที่นี่ได้เลยเพราะว่า
เดี๋ยวท่านเขียนไว้หน่อยว่าผอ.รมนภาคสี่ เรียนแม่ทัพภาคสี่เดี๋ยวมันจะต้องไปทบ
ขอให้เขียนเป็นว่า
ผอ.รมนภาคสี่ งั้นเดี๋ยวแม่ทัพภาคสี่ต้องไปทบ ใช่ไหม
ครับ
วนไปอีกใช่ไหม มันอันนี้มันสายงานกรมนเขียนว่าผอ.รมนภาคสี่
ใช่ท่านไพศาลหนูสังป่ะฮะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เขียนว่าผอรมนภาคสี่
เดี๋ยวผมแก้นิดนึงวันนี้ท่านขึ้นโทรแล้วเนาะ
เขียนว่าผอรมนภาคสี่ขีดทับขีดทับ แค่ว่าขีดทับ อาเบลสอนเขียนหน่อยผอรมนภาคสี่ งั้นเดี๋ยวต้องไปสั่งทบ
อันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวต้องซองใส่เลยเดี๋ยวใส่ซองแล้วก็อันนี้ อยู่ในนี้โอเค
ที่มาจากจังหวัดไหนครับ
ชลบุรี
โอ้ชน
ผมคุณอุตรดิตถ์ครับอุตรดิตถ์
อ้าวบ้านเดียวกัน บ้านเก่าบ้านเก่า
บ้านเก่าแหละ
อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนให้อำเภอ
อยู่อำเภอเมืองแหละครับหนองงามหนองงามกว่า แต่ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพแล้วได้ประคอง
ส่วนเจ้าที่เห็นเมื่อวานโทรมาว่าอยากได้เอกสารเดี๋ยวไว้เดี๋ยวประมาณ
ไม่แต่ทหารและประชาชนก็จะมีหน้าที่รักษาความมั่นคงชาติ
ช่วยกันครับช่วย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ส่งเรา
เราทำตามมาตรา50
ใช่ใช่ใช่
มาตรา50บังคับเราเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผมสลับกันเดี๋ยวจะลองนี่ไปเลย เดี๋ยวไออันนี้คือของเลขาด้วยนะ
เล่มหนานะ นี่เราหัวใจอยู่ตรงนี้แหละเมื่อเราไปถลุงเล่นไม่รู้กี่ปีแล้ว
ใช่
แล้วเราก็มารอ
ซื้อรถถังได้ซื้อโดรนได้เยอะ โอ้ยถล่มว่าแดง
แล้วเราก็มารอเงิน นี่นั่นแหละเบี้ยคนจนนะ
อันนี้อะไร
ใช่ใช่ใช่
ผลิตก็หัวไปหมดแล้ว
ธนารักษ์
รับเสร็จนะ
อ๋อที่โทรมาผมก่อน
นี่เราอยู่ในงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันทำมาตั้งกี่ปีแล้ว
ใช่
ดูดเงินแบบนี้ไปในแผน งบประมาณแผ่นดินนะ
เจ้าหน้าที่ เลือดออกจาก
ต้องผ่านสภาได้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยถึงจะไปใช้ได้ เราก็ควรจะไปอะไรก็ไม่รู้นะถ้าดูดเงิน นิ่ม
ให้ทหารอะไรทหารที่เขาไปขอ
ทำไมมันขึ้นแบบนี้พี่
นั่นยังไง
ลงสี่จังหวัดเลยนะ
ค่ายยุทธเลย
อ๋อ
เป็นนักรบมา7 ปีตั้งแต่มา
ๆ
มณี
ได้ยังไม่รู้เนี่ย
มณี
ตั้งแต่
ต้องดูแลเขาดูแลประเทศชาติ
องค์การทหารศึกองค์การ
ครับใช่ครับใช่ใช่มันจะสนับสนุน
หมายเลขรับส่งหมายเลขรับไอ้ที่เห็น
เมื่อกี้น้องว่า
ยังไม่ได้
เอาตามรับ
ให้ไปแล้วนะ
ตามรับให้ครับ
ผมยังไม่ได้หรอก
ตามรับให้ครับ
เกียรติไง คนที่สะอาด
ถ้ามีอะไรก็สามารถแจ้งได้ให้ความร่วมมือ
มีน้องคนนึงเขารับไปแล้วนะพี่
ผม
นครพี่ชาย
ที่นคร น้องโอจดเลย
พี่ถ่ายไว้ไหม
ที่นครอยู่นครปฐม
เกี่ยวกับเรื่องเงินประทุนเกียรติว่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาลงแล้ว
มัน
เขาลงตรงนี้ไปเลย
น้อย
เอ๊ะครั้งที่แล้วมันก็มีหมายเลขรับ
แก่แล้วรอมา 60 70
ตอนนี้มันเท่าไหร่
ผม
รับส่งออก
นี่เลย
ออกเป็นหมายเลขลับ ออกเป็นหมายเลขลับดีกว่า
นี่ครับ
ไม่เขียน แล้วก็พิมพ์ตาม
เมื่อกี้ให้น้อง
ให้ใครไปไหนนี่
อันนี้ถือมานะครับ
ตัวเดียวกันเนี่ยผมรับ
เพลงมุสลิมเต็มเลยอ่ะ ร้านตี ของเราเนี่ย
เอาไปงั้น
แล้วพี่มาเอาอันนี้ชุดนี้มาก็ได้
แม็กซีหลอกคืนให้พี่เขาไปชุด
เนี่ย
ซีหลอกคืนให้พี่ชุด
กินนะ
เอาตอนแรกผมนึกว่าที่เขา
เราผมเที่ยวชุดนี้ได้
แล้วไป
ได้
ไปต่างประเทศกันเนี่ยเขากู้ของธนาคารอิสลาม
ไม่ กู้ไปเรื่อย
อันนี้ออก
ข้ามไปครับ
ใช่ใช่
เงินข้าม
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยพี่ เนาะ
โอเค
เพราะว่ามีน้องคนนึงมาประสานให้แล้วอ๋อก็เลยออก
ไปแล้วจนแบบกลายเป็น หนูไปแล้วอ่ะ
โอเค
จริงต้องให้คนไทย
คนไทยอย่างเดียว
ไปอินเดียไปสมัยชิเนียสาม
954
ครับ
ครับ
คนไทยเนี่ยร้อง
นี่เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติด
คนไทยร้อง มุสลิมร้อง
โอเคที่เบอร์ แล้วติดต่อไปเลย
นะ บนประชดประชันมากอะไรมั่ง อะไรก็ได้ก็ไม่ได้
มาที่มา 02 241
มีหมด
9738
02
241
ชีวิตราชการนะพวกเราก็ผ่าน
9738
ที่เป็นราชการมาก่อนอยู่ใน
7
ที่แบบ
3
รู้เลยว่าทำไมมุสลิมไม่
ครับ
ขึ้นบิน
เนี่ยเครื่องนี้พี่โทรมาติดต่อใคร
พนักงานการบินไทยแม่งเหมือน
อันนะเอ
เท่าไหร่ก็ขึ้นไปขึ้นมาเลยแบบ
เอา
ยึดครัวการบินไทยเป็นครัวฮาลาลนะ แล้วลงทุนอะไรเลยนะ
เอ้ยเขียนชื่อแกแล้ว
ไปหลอก
อ๋อเราอ่ะพันเอก
หมู
นะ
เสิร์ฟมุสลิม
ไอ้โบมันชื่ออะไรวะ
ผมจะไปก็ดีผมจะบอกว่า
โบชื่อเลยชื่อปยาเอาเขียนชื่อพอ
แล้วเอกสารที่เหลืออยู่ผมมาอีกที
ใช่ครับเดี๋ยวเพราะว่ามีน้องเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องคัดดูอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่หมายถึงผมมีเอกสารที่ต้องเอามาเติมอีก
ครับ
บางส่วนที่วันนี้มาไม่ครบก็คงวันจันทร์
ครับครับครับ
จะมาให้อีก
ครับ
ตอนนี้เรื่องครัวฮาลาล100%
มันต้องมีหนังสือนำหน่วยออกไปด้วยพี่
คือยังไงไม่มีทางที่จะได้กินหมูบนเครื่องบินแล้ว
ก็เดี๋ยวผมวันมาเอามาให้ก็ผมก็อ้างอิงจากเลขลับนี้ว่าเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ เนี่ยเอาอีกตรงนี้แหละ4430นี่แหละ
ครับ
เอาเรื่องนี้ไปร้องในของการฟ้องผู้บริโภคว่า
ผมอยู่มา7 ปี
เห็นไหม ชั่วโมงนั้นคงยากนะ นี่เขาเยอะตรงนั้นนะ
พอถามเป็นอ่านชื่อพอแล้วนะ
นาทีพัฒน์ครับนาทีพัฒน์ครับ
หรือว่าที่ไปรับ
คน
พอเองเป็นพอเอง
คนน่าจะเดินไปคนที่ประสาน
ครับครับ
ใช่ใช่คนที่ไปรับเรื่องพี่
พันเอกนาทีพัฒน์
อ๋อแล้วที่พัฒน์
วินิจชัยครับ
พันเอก
นะ
ที่
ใช่
ตัวใหญ่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ
ครับครับใช่ใช่
ใช่ใช่ครับคือเขาเป็นผอที่นี่ผอส่วนที่รับเรื่อง
ของแต่ละ
ของผมก็เป็นผู้ประสานเป็นรองไปอีกที นะครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยแล้วก็ถ้าติดต่อไม่ได้ก็ติดต่อเบอร์โทรมือถือแต่เครื่องอยู่เนี่ยติดอยู่แล้วเบอร์นี้ครับ ช่วยกันครับ เพื่อความมา
เรารู้สึกเราเริ่มอึดอัดแล้วล่ะเราทำงานแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
มันกลายเป็นให้เขาฆ่าคนกลายเป็นเรื่องปกติแล้วสื่อไม่ทำข่าวแล้วฆ่าคนกลายเป็นสื่อไม่ทำข่าวแล้วกลายเป็นเรื่องปกติ สื่อไปทำข่าวอะไรตลกฮาแทน
โบราณแห้งอะไรก็ไม่รู้
ทำข่าวชาว
กรมนเนี่ยมันต้องมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่แข็งกว่า
เรื่องนี้ด้วยกรมนเนี่ย
ไม่เป็นประชาสัมพันธ์เลยเลย
เราลืมไปเดี๋ยวทำหนังสือแนบมาด้วย เดี๋ยวทำหนังสือแนบมาด้วย
ว่าอะไรก็ไม่รู้แตกแยกก็แตกแยกไปแล้วแหละ ชั่วโมงนี้เขาต้องแตกหักกันไปแล้ว
มันไม่เหลืออะไรจะแตกแล้วคนพุทธในสี่จังหวัดจะเกลี้ยงหมดแล้วดูแล้วเนี่ย
หรือเอาไว้ เบี้ยทวีคูณ
ไม่มันยังไม่ขยายเข้ากรุงเทพไงเลยไม่ได้ลน
เบี้ยทวีคูณของคนที่ทำงานตรงนั้นไง
อ๋อ
ชื่อเต็มเลยอะไร
เรียกว่าเพราะตอนนี้มันไม่มีศึกที่ไหนทหารมันต้องไปรบตรงนั้นแหละถึงจะได้ดาวได้อะไรขึ้นมา ถูกไหมศึกที่ไหนตรงนี้ก็มีวัดแดงเนี่ยที่จะเป็นตัวทำให้พวกเป็นคนขึ้นมาได้ทีไงไม่งั้นติดยศไม่มีเกลียดเลย
เป็นอะไรเป็น
ไปออกศึกออกสงครามทหารเนี่ยผมเชื่อนะรบเก่งมากเลยทหารไทยเนี่ยฝึกกับอเมริกาฝึกกับจีนฝึกกับรัสเซียเนี่ยเยี่ยม เดี๋ยวนี้เอาไอ้วัดแดงให้ละลายเลยนะ ทดสอบอาวุธที่ผลิตมาเยอะแยะบ้านเราเนี่ย
18 19นี่แหละ
จะด้านหมดแล้วเก็บไว้ในลูกปืนเนี่ย นะเอาไปใช้ทีละ เอาให้ละลายไปเลย ดูโอกาส
อย่าให้มันหมดอายุอย่าให้
ยิงยาวๆเลยไปถึงโรงงานผลิตยาบ้าไปเลย
มีเครือข่ายไว้
ฝังเล่มไปเลย นะ แล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อมโยงกับไอ้รัฐฉานแล้วเป็นประเด็นเดียวกันเลย ยกเนี้ยเขายึดแผ่นดินกันเยอะจีนบ้างรัสเซียแม่งเขายึดแผ่นดินกันเนี่ย เราจะเล่นอยู่แค่ในกรอบบ้านตัวเองมันล้าสมัยคิดแบบนี้นะ รัฐฉานนี่ก็เป็นของเราเดิมอยู่แล้วด้วยใช่ไหม โมงนี้ได้จังหวะแล้ว พม่าอ่อนแอ ลุยเลยฮะ คนทั้งประเทศเนี่ยให้ใจ 100% ทหารเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเชื่อแล้วนะ นะถึงเวลาแล้วต้องแสดงศักยภาพเขมรลาวยวน เนี่ยประเทศรอบๆเราเนี่ยมันจะได้หงอ แต่งั้นมันตอนนี้ตอนหน่อยแม่น่ารำคาญใช่ไหม
ตอนนี้มันจะล้อม
แม้แต่เขมรเนี่ยยังไม่กลัวเลยเห็นไหมตอนเนี้ยจะยึดเกาะยึดแก่งกันหมดแล้ว
อยู่กันเป็นปีๆได้
อยู่กันได้ยังไงเนี่ย ทหารก็หมดมาตะเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนั้นน่ะเนี่ย2 วันนี้ก็เพิ่ง ถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยเอาสักทีในหลวงจะได้ชื่นอกชื่นใจ นะไม่ใช่ไหมแอคอยู่ใน เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะอวดสาวอวดอะไรเนี่ย นะไปนะโน่นน่ะเดี๋ยวเชียร์ นะกดไลค์กดแชร์นะ <laughs> โอเคขอบคุณมากทหารมันต้องนะปกป้องชาติ
เขาเตรียมอยู่แล้วเขารอรัฐบาลอย่างเดียว
รัฐบาลก็ต้องไปฟังแล้วถ้าไปหน่อมน้ำขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ไปแต่ประเทศต้องอยู่ นักการเมืองมาเนี่ยเดี๋ยวไม่เกินปีใหม่ก็ไปแล้ว องค์ชาติคนเมืองเอามาอยู่ไม่ได้ไงอ่ะ เลือกคนเอาอีกคนมาเป็นนายกเนี่ยไม่ไหว แล้วตระกูลนี้ก็รู้อยู่แล้ว DNA ทั้งตระกูลอ่ะใช่ไหม DNA เนี่ย ชั่วทั้งเป็นเงาอ่ะ นะ ข้อนี้ฮะเจ็บคอแล้ว
ยังไม่มี
พอพูดคำว่าชั่วนี่เจ็บคอเลยนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมได้ไหมตรงนู้นเลยถ่ายรูป ตรงมุมนั้นมันมุมสวย ครับเดี๋ยวไปมุมนั้นทีเดียวขอถ่ายรูปรวม
ครับครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรวม
ได้ยินดีครับ
ง่ายอยากจะยื่นหนังสือให้กรมนภาค 4 เดินหน้าดำเนินการแก้ไขจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สู้
เนี่ยไปตามพวกนู้นไปที่ของพวกเราไปไหนกันหมดแล้วพี่ก้อยพี่ก้อย พี่ก้อย ไปเรียกไม่รู้เดินไปดูที่ตามมาเดี๋ยวนี้เลยเขาจะถ่ายรูปรวมรูปหมู่ ใกล้ๆกันหน่อยถ่ายตรงนี้ก่อน พี่ อ่ะ
สู้ต้องรอด
สู้อยู่
สู้อยู่สู้ที่จะชนะ
สู้อยู่สู้อยู่
เราเคยมาที่ตรงนี้
คลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปวิดีโอ
เรียกออกมา
ตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลยก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคได้ เก็บกันไม่เป็นไร ครับพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ วันนี้อปพสนะครับมาทำหน้าที่ แทน คนไทยทั้งแผ่นดินนะครับเราได้พยายามรวบรวมพยานรวบรวมหลักฐานรวบรวมคลิปต่างๆมานะครับ